โอ้โหหล่อจัง
ผมเหรอพี่
ไม่ใช่ฟอร์ด
โอเค
โอเค
เรามีตัวช่วยในการทำมาหากินแล้ว
รถฟอร์ด
นี่
ถนนทุกสายในเมืองไทย
เป็นของเรา
เอาเร่ง เอาเอาลงเนินเบรก โอ้เบรกก็ดีใช่ไหมเร่งก็ดีใช่ไหม
ครับ
อ่าบรรทุกก็
ดี
สบาย
ถ้าใครอยากสนใจโปรโมชั่นดีๆ กับบริการดีๆ แบบนี้ต้องมาเจอกันที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ทุกสาขา แต่ถ้าอยากพิเศษมากกว่านั้นต้องมาที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ หัวหมากค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วันนี้มีโอกาสดีนะครับ ได้เข้ามาที่งานมอเตอร์โชว์ สำคัญสุดโอ้โหมันเป็นรถหลากรุ่นไม่ว่ารถไฟฟ้าไม่ว่ารถสันดาป และนี่ก็ยังเป็นรถสันดาปนะครับที่ได้รับความนิยมก็คือรถฟอร์ด นี่คือน้องสองคนนะครับจะพาเราชมไป
เดี๋ยวพาไปดูกันว่าวันนี้บูธของ Ford มีรถอะไรบ้าง
อ้าวไปดู
มาเลย
รถแปลก
ๆเริ่มต้นที่คันแรกเลยก็จะเป็นตัว Everest Platinum บอกเลยว่าตัวนี้ก็คือตัวท็อปสุดเลยสำหรับ Everest นะคะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์ วี หก ดีเซลค่ะ
มารับรถ
ตัวนี้ให้ความเรียบหรูแพงมากแล้วก็สปอร์ตมากๆยิ่งภายในยิ่งให้ความเรียบหรูเลยค่ะ ตัวเบาะสามารถปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้ค่ะ
เบาะนั่นนะ
ใช่ค่ะ
เอาแบบไหนก็ได้
บอกเลยว่าพรีเมียมจริงๆเลย
สุดยอดนะครับ ขายดีไหมครับ
ขายดีมากพี่
จอง
เออเออเออ นะครับ
ต่อมาก็จะเป็น Everest Titanium ของเรานะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ
ร่วมสองล้านนะราคาเนาะ
ใช่แต่บอกเลยว่าสิ่งที่ได้มาคุ้มค่ามากกว่าราคาแน่นอน
ครับแต่ว่าถ้าถ้ามันไม่ใช่งานมอเตอร์โชว์เนี่ยมันทะลุสองล้านไหมครับ วันนี้ล้านเก้าอ่ะ
อันนี้พิเศษเลยค่ะพี่ต่อให้จบงานมอเตอร์โชว์ไปก็ยังจะเป็นราคานี้อยู่ใช่แต่ที่จะพิเศษกว่างานมอเตอร์โชว์คือโปรโมชั่นที่งานมอเตอร์โชว์คือดีมากๆแต่ถ้าเกิดอยากได้ดีกว่านี้ก็ต้องมาที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ แล้วล่ะค่ะ
ไปไปดูไอ้นี่หน่อยไหมฮะไอ้คันเนี้ยด้านหลังเนี่ยนะ
ตัวนี้ไฮเทคเทคโนโลยีมาเต็มเลยเป็นเบาะพับไฟฟ้า
นี่นี่นี่
พับแบนเรียบนอนก็ยังได้เลย
อ่ามามามาอ่ะไอ้น้องเข้ามา โอ้โหอ่านิ่มเลยครับ
แรงครับนิ่ม
นั่งสามคนสบายสบายเลย
เอาเราลองขยมหน่อยขยมชึบชึบ
แข็งแรงขนาดไหนอ่ะดูโชคดูช่วงล่างก่อน
ใช้ได้
แข็งแรงมาก
จะปิดให้ดู
นั่น
ก็
อ่า อ่าอ๋อถ้าถ้าอะไรไปขวางมันหยุดเลยนะ
ใช่ครับผม
ใช่
โอ้มัน safety เนาะมา
แล้วจะพามาดูตัว special ของเรานะคะ
อ้าวไปไป ไปไป
ตอนนี้บอกเลยว่าพิเศษมาก ๆ นะคะ เป็นตัว Everest Sport บวกแพ็กเกจเป็นตัว Special Edition นะคะ ตัวนี้
อืมอืม
ก็คือพิเศษตรงที่ว่าหนึ่งก็คือก็คือมีล้อแม็กที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคะจะมีก้านแดงมาด้วยพร้อมกับตัว
อืม อ่า ครับ นั่น
wrap สติกเกอร์หลังคาสีดำแบบนี้เลยนะคะ
อ่าอ่า
บอกเลยว่ารุ่นนี้มีแค่ สอง สีเท่านั้น จะเป็นสีบรอนซ์เงินกับสีขาวมุกเท่านั้นเอง
อืมราคาเท่าไหร่รุ่นนี้
นะคะ ตัวนี้ราคาเบาๆเลยพี่หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อ๋อครับครับครับ
นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย
มีความเป็น
ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ๋อครับ
ไปแบบนี้เลยครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม
เนาะ โอ้ย
ใช่
นี่เขาเรียกสีอะไรมันเป็นสะท้อนสะท้อน
แล้วเป็นขาวมุกครับ
ขาวมุกนะฮะ
ขออนุญาต
เปิดตูด
อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกัน
สปอร์ต อ่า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 แต่อันนู้นจะไม่ไฟฟ้าละใช่ไหม
ไม่ไฟฟ้าค่ะพี่
อ่า ประหยัดลงมา แล้วนี้ถ้าเกิดว่าระวัง
ถ้าใครที่
อ่าอ่า
สายขนของลุยๆหน่อย
อ่า
อยากทุกของหน่อยก็จะเป็นตัวกระบะ Stormtrak ไปเลย
อ้าวเปิดตูดหน่อย อ่า เปิดตูดนิดนึงช็อป
อ่า
นี่เห็นไหมครับ
ขอโชว์นิดนึงว่าตัวนี้จะเป็นตัวกระบะผ่อนแรงนะ
หืม
หนูสามารถยกกระบะได้แค่นิ้วเดียว อ่ะ
อ่า มันผ่อนแรงเพราะ
เบาๆไปเลย เพราะว่ามันผ่อนแรง
เพราะอะไรครับ
อ่ะ
จะเบามาก
เพราะว่าตัวนี้มีตัวเหล็กเสริมเป็นตัว torsion bar
อ๋อ
อ่า นี่ค่ะพี่ตรงนี้เลย จะเป็นเหล็กเสริมตัว
อ๋อมันช่วยนะครับ
ใช่ช่วยให้กระบะพี่เบาน้ำหนัก
อ๋อ
แล้วก็ผ่อนแรงมากๆ
อ๋ออ๋อโอ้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 
ปิดกระบะเพียงนิ้วเดียวก็สามารถปิดได้
อ่า อ๋อ พี่ลองเนาะ
ลองได้เลยค่ะพี่ นิ้วเดียวค่ะ
เอ ออ้าวไป
อ่า
<laughs> Stormtrak นะ
Stormtrak
โอ้ย
แล้วนอกจากนั้นยังไม่พอลูกเล่นของ Ford ของเราเยอะมากๆ
ครับ
ก็คือยังจะมีตัว ชาร์จไฟ
อืม
power outlet แล้วก็ตัวชาร์จไฟบ้านด้วย
อ่า อ่าทีนี้ทีนี้ ทีนี้เราเราลองมานั่งตรงนี้จะพังไหม
ไม่พังอ่ะพี่
อ้าวก็ลองมาสามคน
นั่งยังไงก็ไม่พัง อ่า สามคนสามร้อยโลนะตอนนี้
เดี๋ยวจะร้องเพลงรุดไปปิกนิกนะชายทะเลดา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 ตบมือด้วยดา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 
อ่า โอ้
ดีใจที่ได้มาพี่จ้าน้องจ้ามาขี่รถฟอร์ดขี่แล้วก็ไม่ต้องจอด เพราะรถฟอร์ดมันวิ่งไวจังขอเชิญรอยช่างละมานั่งรถ
อ่า ฟอ
ดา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 
ร์ ต้องไปไปหมดนี่แล้วค่ะไปหมดนี่ต้องเข้าแล้ว <laughs>
เออเยี่ยมเลย
อ่า
ยอดเนาะ
เอาแล้วที่สำคัญตัว Stormtrak เลย
อ่า
เป็น roll bar ปรับได้นะคะ
เนาะ คุยภาษาอังกฤษมาแล้วครับ
roll bar เลื่อนได้มาเลย สามารถปรับได้เวลาขนท่อหรือว่าขนเหล็กอะไรเงี้ยสามารถพาดได้ แล้วนอกจากนั้นราวหลังคาข้างบนก็ยังปรับได้ด้วย พี่รักปรับราวหลังคาข้างบนให้หน่อย ปรับใช่ค่ะ ปรับเป็นสี่ทิศทางเลย
Uh, I I have one Ford in my life.
Have have many many Ford in Canada.
Yeah.
อืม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 
We have we say bad things about Ford in Canada. <laughs>
Oh, how how long you live in Thailand?
Nine years. Nine years.
Nine news.
Nine years.
Nine year nine year เนาะอ่าอ่า
เก้าปีแล้วค่ะ
อ่าแล้วคนจังหวัดไหนครับ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
โอ้
ค่ะ
ร้อยเอ็ดเปิ้นเฮ็ดอียังนะ Good luck in Thailand เนาะ
ค่ะ
Thank you
ค่ะ
<laughs> โชคดีนะครับ เห็นไหม
ยิ่งเป็นชาวต่างชาติยิ่งชอบอยู่แล้วว่าฟอร์ดที่ประเทศไทยถูกกว่าต่างประเทศแน่นอน
อ่าอ่าอ่า นั่น
จะมีลูกค้าต่างชาติเข้ามาขอซื้อสดค่อนข้างที่จะเยอะเลย
อ๋อ
เกี่ยวกับฟอร์ดของเรา
อ๋อ อ๋อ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  รถฝรั่งรถฝรั่งใช่ใช่เขาก็มั่นใจอะเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะมั่นใจในตัวฟอร์ด
อืมอ่า อืม
แล้วก็ถัดมานะคะ เคยได้ยินสโลแกนนี้ไหม
อ่าเอา
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor
เอา มาฮะไหน
พลาดไม่ได้เลยของเรา Raptor
โอ้
บอกเลยช่วงล่าง
อ่าอ่า
ตัวนี้เป็นแบบ สปริงคอย
ไม่ได้ใช้แหนบใช่ไหมครับ
เป็นแบบ coil spring ค่ะ เป็นโช้คฟ็อกนะคะ
คอยสปริง อ่า
บอกเลยแค่ตัวโช้คนี่ก็ช่วงล่างก็คือกินขาดละ
อ่า อ๋ออ๋ออ่าอันนี้ถ้าเกิดเอาขาแหย่มันทับไหมครับ
มันไม่ทับเพราะว่ามันจอดอยู่พี่
โอ้ยช่วย <laughs> แต่ต้องล็อกไว้นะ
มันจอดอยู่แต่อย่าให้มันได้วิ่งนะหนูบอกเลย ใช่ค่ะเขาล็อก้ไว้
โอ ยครับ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 
ช่วงล่างกินขาดมากตัวนี้เครื่องยนต์
ยอด
สองจุดศูนย์ ดีเซลนะคะสองร้อยห้าสิบ
อืมอืมอืม
แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดเลย
อืม
เครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยเกียร์ e-shifter สิบ speed เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ
อ่า
อ่า ไม่อึดอัดเลยพี่กว้างมากแถมเบาะปรับไฟฟ้าด้วย
อ่า นั่น
ปรับได้หลายทิศทางนะแปดทิศทางเลย
นี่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 
ขึ้นลง
อ่าอันนี้ยกขึ้น
ซ้ายขวา อ่า
อ่าอ่า
เดินหน้าถอยหลังลงขึ้นได้หมดเลย
อ่า อ่า
นอกจากนั้นพวงมาลัยของเรานะคะ ก็ยังมีตัว นี่ด้วย Metal Shift นะคะ
อืม
สามารถ ปรับเกียร์ตรงพวงมาลัยได้เลย
อ่า
รถแรงมาก โอ้ โห
<laughs> เอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
<laughs> เอาเลี้ยวขวาเอาเซ
โอ้ รถแรงมาก
<laughs> นะครับ ทนทุกสภาพถนนเนาะ
เบรก
แล้วก็ความปลอดภัยเป็นไงครับความปลอดภัย
ความปลอดภัยที่หนึ่งเลยเบรกดีมาก เบรกดีหัวทิ่มเลยอะ
<laughs> สุดยอด
แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบอยากชุดแต่งด้วยดูดูด้วยจริงๆรถฟอร์ดทุกคันสามารถแต่งดูดูได้เลย
อืม
อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นขับสี่นะคะ
ไอ อ่ะขับสีไอทีเนี้ยไอซุ้มล้อเนี่ยมันเกินซุ้มล้อตำรวจจับไหมอะ
จับพี่
เนาะอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีซุ้มล้อใส่ให้มาอีก จะเป็นชุดแต่งอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ ได้คลุมใช่ไหม
อันนี้แต่งโชว์เฉยๆ
อ๋อแต่งโชว์เนาะ
แต่งโชว์ถ้าแต่งจริงๆเราใส่ซุ้มล้อให้ทุกคันอยู่แล้ว
อ่า
กันตำรวจ
อ่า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 
นะคะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นทั้งแม็กทั้งยางเลย แล้วก็เปลี่ยนโช้คช่วงล่างด้วย
อืมอืมอืม
มาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กรอบคันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดชุดเหล็กนะคะ
อืม
แต่ที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าอยากแต่งแบบลุยๆ ขึ้นเขาลงเขาลงน้ำได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะลุยน้ำตก ขึ้นเหนือล่องใต้มาพร้อมกับชุดแต่งเหล็กแบบนี้รอบคันเลย เหล็กหนาๆแบบนี้บอกเลย ใครชนก็พัง ไม่ใช่รถเราพังนะ
อืม
รถเขาพัง
อ่า
แขนจะหลุดหรือมั้ง มันจะขยาวขนาดนี้
มันแค่แถว
นี่คือความแกร่งใช่ไหม
ความแกร่ง
ครับผม
ดุดันไม่หลุดเลยอ่ะ
อ่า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 การที่ค่ายรถค่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือต่างชาติเข้ามาอยู่บ้านเรานะครับอย่างน้อยก็ทำให้พี่น้องของเราคนไทยนะครับ มีอาชีพมีรายได้ แล้วก็ สามารถหล่อเลี้ยงครอบครัวของตัวเองได้นะครับยิ่งรถขายดีครอบครัวเขาก็อยู่เย็นเป็นสุข อยู่กับฟอร์ดมานานแค่ไหนแล้วน้องครับ
ห้าปีค่ะ
ห้าปีสวัสดิการดีไหมครับ
ดีค่ะ
นะครับแล้วเราก็เอาความดีไอ้ตรงนี้ที่ฟอร์ดให้เราไปบริการลูกค้าต่อ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ส่งต่อความดีเป็นทอดๆไปนะครับอันนี้ก็ให้มองในเรื่องของของแง่ดีว่าเมื่อเมื่อที่หนึ่งมีทุนเราก็ส่งผ่านทุนมาสู่ผู้ให้บริการแล้วก็ส่งต่อไปสู่ผู้รับบริการ
ค่ะ
นะเพราะนี่คือเรื่องดีๆที่เกิดจากค่ายรถ
ฟอร์ด
<laughs> ปีปีนี้หวังจะขายยอดทะลุไหมครับ
ทะลุแน่นอนค่ะ เพราะว่าเดือนนี้ก็ทะลุเนี่ย top sales ยืนด้วยกันสองคนเลยนะคะ ค่ะเพราะว่าที่อาร์
อ้าว เออ
เอ็ม เอ ของเราโปรโมชั่นดีจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
ลูกค้าเลยเลือกใช้บริการที่นี่
นั่น ขอให้นะครับผู้ประกอบการนะครับผู้ขายและทุกส่วนจงโชคดีกับงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาเจอ รถคันนี้สีสวย ต้องปีนหิน <laughs> มาดูแล้วกันนี่ปีนหิน เอาเฮ้ยรถเครื่องหายใครขโมยไปเนี่ย
ไม่ได้มีใครขโมยค่ะ น้องเป็นรถกระบะไฟฟ้าจะไม่มีตัวเครื่องอยู่แล้วค่ะคุณพี่ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> รถไม่มีเครื่อง <laughs> เขาไปไกลแล้วแต่เราไม่รู้เรื่อง
อ่ะลองจับได้ค่ะอ่า
บรรทุกของได้ตรงนี้นะ
บรรทุกของได้ค่ะประมาณเจ็ดสิบเอ่อเจ็ดร้อยลิตรค่ะเอ้ยเจ็ดสิบลิตรค่ะ
เจ็ดสิบลิตรนะ
ใช่ค่ะ เป็นฟังด้านหน้าค่ะใช่
อ่าแล้วน้องเคยเข้าไปนั่งไหมครับ
น่าจะเข้าไม่ไหวค่ะตัวใหญ่ไปหน่อย
<laughs> โอเคยี่ห้อ
ยี่ห้อลิดดาร่าค่ะหรือถ้าเกิดเป็นชื่อไทยเรียกว่าลิดดาราได้เหมือนกันค่ะ
อ่า อ่าของจีนนะ
ใช่ค่ะ ของจีนค่ะในเครือบริษัทจีลี่โฮลดิ้งกรุ๊ปค่ะ
มาอยู่ในไทยกี่ปีแล้ว
อยู่ในไทยอ่าท่านตัวน้องอะค่ะเพิ่งมาเมื่อตัวเอ่อตอนปลายเดือนพฤศจิกายนที่แล้วค่ะใช่
อืม อ๋อปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ่าขอให้ขายดี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เซ็งลีฮอ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> สงสัยไหมว่าทำไมผมถึงมา เอ่อคุยเรื่องรถนิสสันกับเราสงสัยไหมฮะ
ก็นิดนึงครับ
นิดหนึ่งก็คือว่าตอบแทนเขาเพราะว่านิสสันเนี่ยเขาให้รถผมยืม
อ๋อ
ยืมมาไปขี่ในการทำข่าว
ครับ
อยู่ตลอดเลย
อ๋อ
เราก็เลยสำนึกว่าเออเขาก็ช่วยเราเราก็ต้องช่วยเขา นะครับ
รุ่นนาวาร่าเหรอพี่ที่
อ่ะ เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่รู้เรื่องหมดแล้วว่ารุ่นไหนเป็นอะไรนะนี่รุ่นท็อปเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างอ่ะเดินไปพูดไปนะฮะรุ่นท็อปนี่มันมีอะไรบ้าง
ก็ ครับตัวนี้เป็นตัวอ่า Pro โฟร์ เอ็กซ์ อะครับตัวท็อปตัวใหม่
Pro โฟร์เอ็กซ์สี่ ขับสี่
ใช่ครับ
ขับสี่อ่ะดูก็
ซึ่งตัวใหม่ที่ปรับปรุงอย่างชัดก็คือตัวภายในอะครับ
อ่า
ภายในเราเปลี่ยนจอใหม่หมด
อืม อ๋อครับครับ
อืมเป็นจอ touch screen นะครับ ตัวตัวใหญ่อันนี้แล้วก็ตัวตัวจอกลาง
อ่า
ครับ แล้วก็ตัวพวกเอ่อวัสดุของพวงมาลัยหรือว่าตรงเนี้ยมันบุนุ่มอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ่า
อ่า แล้วก็เบาะครับ
เซ็นเซอร์หน้าหลังมีหมดเนาะ
มีหมดครับ
อ๋อครับครับ
แล้วพวกระบบความปลอดภัยหรืออะไรก็มีหมดของตัวท็อป
อ่ะ เนาะ
ครับ มีพวกระบบอ่าเตือนอ่าชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ
อืม อืม
ครับ ระบบอ่าออกนอกเลน
อืม
ครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือเวลาออกนอกเลนเราสาอ่ารถมันจะสามารถดึงกลับมาให้อยู่ในเลนมีระบบ
อืม
อ่าครับ
แล้วแล้วรุ่นนี้ใช่ไหมที่ที่นักมวยโฆษณา
ใช่ครับ
โอเคนักมวย
อ่าตะวันฉายครับพรีเซนเตอร์ครับผม
อ่านะ อ๋อครับ แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้โทษนะไอ้ตัวนี้มันใช้ไฟฟ้าหรือว่าไอ้เนี้ยตัวปิดเปิดกระบะท้ายเนี่ยไฟฟ้านะ
พี่ครับ
อืม
<laughs> แต่นี่คือติดเสริมมาครับ
อ๋อติดเสริม
ถ้าออกจากโรงงานมันจะไม่มีตัวนี้
ไม่มีนะ
ครับ
เสริมมา เอาลองเอากระบะท้ายลงสิครับอ่า
ครับอ๋ออีก อีกจุดหนึ่งคือตัวกระบะท้ายเราจะมีระบบผ่อนแรงอะครับ
อืม
มันจะเบามาก
อ่าอ่า
ถ้าพี่ พี่ลองยกดูอะมันจะไม่เหมือนกระบะอันอื่น
นะ
เพราะว่ามันจะหนักปกติกระบะถ้าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีระบบผ่อนแรง
อืม เนี่ยเนี่ยนะ
มันจะเบาใช่ครับ
เออนะ
สามารถยกมือเดียวได้ไม่หนักครับ
อืม แล้วทำไมทำไมมันผ่อนแรงได้ยังไง
การที่ดีไซน์มาใช้
ตัวไหน
มันมีตัวอ่ะ
เฉพาะตรงนี้ครับที่เป็นเหล็กว่าตัวนี้ครับจะช่วยเป็นตัวเหล็กที่ทำการบิดตัวแล้วก็ทำให้ผ่อนแรงลงมาอะไรครับ
อืม
อืม
ครับ
เนาะคล้ายๆคานดีดอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับประมาณนั้น
เออเออ
ช่วยได้เยอะครับเรายกของได้
เออ
ไม่ผ่อน
เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับผู้หญิงก็สามารถยกได้ครับถ้าเทียบกับ
โอ้เบานะ
สมัยก่อนนี่ก็คือเบาลงเยอะครับ
เออ เอาสามคนนั่งตรงนี้หักหลุดไหม เนี่ยถ้าเราสามคนนั่งเนี่ยเอาเอาก้น
อ๋อไม่ไม่ไม่หลุดครับ
เอาเอาขึ้นไป
แข็งแรง
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ
อ่ะมาถ้าถ้าหลุดไม่รับผิดชอบ <laughs> ยวบ
<laughs> ขึ้นได้ไหมครับ
ถ้าถ้าเกิดมันพังผมไม่รับผิดชอบ
มันแข็งแรงอยู่
ไม่มีปัญหาของเรา
ใช่ไหม
ไม่ไม่มีปัญหาครับ
คงทนแน่นอนครับ
เออเออเออนะ
ตามสโลแกนครับ
ขยมหน่อยนะครับเนาะ
<laughs> ทน
นะจะบอกให้ เออ
ตามสโลแกนเลยครับ ทนถึก
เออ ลุยแบบบึกบึก
ครับ
คนถึกนะเอออ่ะ ได้
แต่ตัวนี้จะเป็นแต่งเป็น Black Edition
อ่า
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือ มีชุดแต่งมา
ถูกกว่า
ถูกกว่าครับ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ อ่าเก้าแสนสี่ครับ
อ่า เกือบล้านเหมือนกันแต่ตัวนู้นล้านกว่าเนาะ
ครับ ตัวนู้นล้านนิดๆครับผม
อืม
จะมีพวกชุดกราฟิกที่ตกแต่งขึ้นมาเป็น Black Edition เป็นลายลวดลายสีดำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพวกชุดแต่งพวกนี้พวกนี้ล้อสีดำ
อ่าจะมีแบบว่าเห็น อ่า กระโปรงแล้วก็ตรง ล้อดำ
ตัวที่
อ่าอ่า
เข้าไป
แล้วก็เป็นสติกเกอร์
ให้มันเข้ากัน
Black Edition ใช่ครับข้างในอาจจะ
ครับ
คล้ายๆกันแต่ว่าของตัวรองอะครับจอมันจะเล็กกว่าตัวท็อป
อ๋อครับครับ
ไซส์มันนะครับกับ option บางอย่างอาจจะมีไม่เท่ากัน
อืม
กับตัวนั้นครับ
ครับครับเบาเหมือนเดิมไหม หรือนี้หนักหน่อย
เหมือนกันครับเหมือนกันแล้วมันจะมีเนี่ยตัวตัวผ่อนแรง
เหมือนกันนะฮะ เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
อืมเขาคิดได้ยังไงเนาะ
มันก็คือเบาเหมือนกัน
อืมอืมอืม
เขาคิดว่าเวลาลูกค้าใช้งานบางทีเราต้องยกสองมือหรืออะไรเงี้ยมันลำบากหรือว่าถือของอะไรเงี้ยถ้ามือเดียวอย่างเงี้ยมันก็เลย
อ่าอ่า อ่า
คิดตัวนี้ขึ้นมา
อืมอืม
ช่วยผ่อนแรง
อืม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  อึ๊บอ่ะ
อ๋อ
มั่นใจ
เมื่อใช้กระบะนิสสัน
เมื่อใช้กระบะนิสสัน
กระบะนิสสัน
เพื่อนของฉันทุกเส้นทาง
เพื่อนของฉันทุกเส้นทางอ่า ไม่ว่าทางมันจะเป็นออฟโรดนะขึ้นได้นะขึ้นได้ลงได้ทางตรงได้วิ่งฉิวเลย
ครับ
เกาะไหมครับ
เกาะแน่นอนครับ
ก็แน่นอน
<laughs> หนึบหนับนะ
หนึบ
ครับ
อ่า
แน่นอนครับ มั่นใจได้ครับ
อ่าแล้วถ้าฝนตกเป็นไงโอเคอยู่
ไม่หายหายห่วงครับผม
อ่า
หายห่วง
ลุยได้หมดครับ
อ่า
ลุยได้หมด
อ่ารถดีมีสีสันรถกระบะนิสสันที่ฉันใช้มา ปลอดภัยได้ทุกเวลาขอเชิญท่านมาขี่กระบะนิสสันวิ่งได้ทุกวันกระบะนิสสันของเราเออเออเออแด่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  กระบะนิสสันสุดยอดใช่ไหมครับ
สุดยอดครับแน่นอนครับ
ครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง